วันนี้จะมาเล่าเรื่องภาษาภาษายังก่อน
ไทย
ภาษาภูไทยนะครับภาษาภูไทยเป็นประโยคประโยคหนึ่งนะครับที่เป็นทั้งตลกเป็นทั้งเอ่อเรื่องที่เป็นชีวิตประจำวันของชาวภูไทยนะเดี๋ยวน้องเขียวจะเล่าสู่ฟังเอาเลยว่างได้ก่อนว่างได้ก่อน
ไปขอย่านางผู้เฒ่าจ้ะ
ขอยานางผู้เฒ่า
ไปขอย่านางผู้เฒ่า
ยานางนี่คืออัน
ใบยานาง
ใบยานางที่เขามาใส่อัน
แกงน้ำมัน
แกงหน่อไม้นี่เออวางไหนบ่เนี่ย
แม่อุ้ย <laughs> มีย่านางบ่ขอแน่มีเพิ่นว่า
หมายถึงว่าอันอันเราเราไปขออันอันใบยานางของคนชื่อว่าแม่อุ้ยดิ
<laughs> ข้อยนี่ล่ะไปขอนำลาว
อ๋อเธอไปขอนำเราเออไปขอนำเราวางไหนบ่เนี่ย
<laughs> มีเพิ่นว่า
อ๋อ
ข้อยก็นั่งท่าเอาแล้วเก็บให้ข้อยแหน่เอา
อืม
เอาจักห้าบาทเด้อเราก็เซยข้อยก็เซย <laughs> เอาแม่อุ้ยคือนานได้แท้ข้อยว่า
อืม
เอ้ามีเพิ่นนะเอ้ามีมันคือขอยากขอจัด
โอ้เราตอบว่าคำว่ามีนี่มีแปลว่าบ่มีติ
เออ
เออมีว่าติ
มีเพิ่นว่า
โอ้จริงๆแล้วเราต้องตอบว่าบ่มีแล้วว่าเราว่าคำเดียวว่ามี
แม่ มีเพิ่นว่าก็เลยว่าเอ้ามีมันคือขอยากขอตาสิเอ้าอีหลอยเอ้ยมันมีมี
มันไม่มีติ
มันมีมี
เอออันนี้คือภาษาภาษาผู้ไทยเว้ากันมันต่ออ๋ออันนี้คือคนผู้ไทยแท้ๆเลยติที่บอกนี่
แม่น ผู้ไทยผู้ไทยเขาวง
ไทยเขาวงครับโอเคครับคลิปนี้ครับทีนี้เราเรามาพูดถึงกันย่อย่อสกุลย่อสกุลภาษาบ้านเราเอาเลยเขียวเอาว่ามาเลย
ลูกเพิ่นไห้ลูกเพิ่นขี้ไห้ อยากเอาไหม
ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นขี้ไห้เออว่าเลย
ลูกลูกเพิ่นขี้ไห้
ขี้ไห้คือไห้มันไห้เก่งติ
ไห้เก่ง
เออมันไห้ดูไห้ไห้ร้องบ่อยๆ
เพิ่นละว่า มึงผัดฮ้องผัดไห้เฮ็ดอีหยัง
ร้องไห้บ่อยๆ เออ
ผามือพาดเหี่ยวไป
อันนี้ไทยย่อสกุลนี่ขามือคือหยัง
ฝามือพาดมึงเหี่ยวพันไปได้
แปลว่าหยังแปลว่าหยัง
ฝ่ามือฟาดมึงเหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวเว้ย
อันนี้คือย่อย่อสกุลครับผมอันนี้คือย่อสกุล